ครับผมสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Wander Together ชวนกันตะลอนกับผมต้องชวนกันตะลอนหนึ่งครั้งนะครับผม วันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูคอนเทนต์เกี่ยวกับบทความดีๆนะครับผม ตอนนี้มีทาง เอฟ ซี นะครับผมแฟนคลับทางที่เป็นเพื่อนครูด้วยกันอาจารย์ด้วยกันที่เป็นนักวิชาการด้วยกันทักเข้ามาถามค่อนข้างเยอะนะครับว่า ในช่วงที่เรากำลังประสบปัญหาไม่สามารถที่จะไปทำการสอนนะครับผมนักเรียนไม่สามารถไปเรียนในโรงเรียนได้เนี่ย เราจะต้องทำงานต้องสอนผ่านออนไลน์กันนะครับผมเกิดปัญหาว่าเมื่อมีการสั่งงานออกไป มีการส่งงานมาหาที่คุณครูนะครับไฟล์ที่ออกมาเนี่ยกระจัดกระจายเรามีวิธีไหนที่จะเปลี่ยนชื่อไฟล์ให้แบบพร้อมๆกันหลายๆไฟล์ได้อย่างรวดเร็วหรือเปล่านะครับ คำตอบคือมีแต่หลายๆท่านไม่ทราบว่าจะต้องใช้โปรแกรมอะไรนะครับผมบางท่าน ต้องใช้วิธีในการเปลี่ยนชื่อไฟล์ทีละไฟล์นะครับผมเพราะฉะนั้นหากว่าเรามีทั้งหมดหกห้อง นะครับเราสอนวิชาคอมพิวเตอร์ เราสอนวิชาในการเขียนโปรแกรมสอนวิชาทักษะทางการพูด ลองนึกดูว่าหกห้องนักเรียนทั้งหมดกี่คนนะครับผมแล้วก็ระดับชั้นของเราแต่ละชั้นหมายความว่าชั้นป หกเนี่ยมีทั้งหมดห้าห้อง ชั้นป ห้ามีทั้งหมดห้าห้องนักเรียนห้องละสี่สิบห้าคนเพราะฉะนั้นเกิดปัญหามากๆเราไม่สามารถที่จะจัดหมวดหมู่ของไฟล์เอกสารส่วนตรงนี้ได้เพราะฉะนั้น วันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมเฉพาะคำถามนี้ไม่ใช่เฉพาะมีแค่ เพื่อนร่วมอาชีพที่อยู่ในประเทศไทยนะครับผมทางสปป.ลาวของพี่น้องฝั่งประเทศเพื่อนบ้านของเรานะครับผมเพื่อนเพื่อนบ้านพี่น้องของเรานะครับผมก็มีการทักเข้ามาถามทางกล่องข้อความเช่นเดียวกันนะครับไม่ยากนะครับ สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือหนึ่ง ดูคลิปให้จบนี่สำคัญมากหากท่านดูไม่จบท่านจะแก้ไขปัญหานี้ไม่ได้นะครับสองท่านจะต้องมีคอมพิวเตอร์อย่างน้อยหนึ่งเครื่องแน่นอนว่าเราใช้ร่วมกับไฟล์ที่เป็นเอกสารเราจะต้องทำการแก้ไขเปลี่ยนแปลงในคอมพิวเตอร์เท่านั้นนะครับผมซึ่งคอมพิวเตอร์ของท่านจะเป็น Windows ก็ได้หรือว่าจะเป็น Mac ก็ได้นะครับผมเราใช้วิธีเดียวกันนะครับสามท่านจะต้องทำการติดตั้งโปรแกรมดังที่ปรากฏใต้คลิปด้านล่างนะครับผมซึ่งจะเป็นฟรีแวร์ไม่เสียเงินนะครับผมกรณีใดๆนะครับผมเพราะฉะนั้นเมื่อเราได้ทั้งหมดสามอย่างแล้วอย่างที่สี่นะครับผมที่ขาดไม่ได้ก็คือ ไฟล์ที่เราจะต้องนำมาเปลี่ยนนะครับผมชื่อไฟล์ให้เหมือนกับที่เราต้องการว่าต้องการเป็นลักษณะแบบไหนนะครับผมทั้งหมดทั้งมวลตรงนี้นะครับผมหากว่าทำแล้วติดขัดปัญหาอย่างไร อย่าได้เป็นกังวลใจไปนะครับผมเราสามารถทักแชทพูดคุยได้ที่ Facebook ชื่อว่าเด็กชวนหลง ทักเข้ามาได้เลยทางกล่องข้อความนะครับผมยินดีที่จะตอบกลับทุกข้อความ แต่ในบางครั้งนะครับผมอาจจะติดภารกิจตอบกลับช้าบ้าง แต่แน่นอนว่าตอบกลับทุกข้อความนะครับอย่าลืมนะครับผมของเรานั้นขอเพียงแค่การกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจแทนทุกคำขอบคุณเพียงเท่านั้น เดี๋ยวเราไปชมวิธีการกันครับผมว่าเราจะทำได้อย่างไร เมื่อเราคลิกเข้ามาในลิงก์แล้วนะครับผมท่านจะเข้าไปสู่หน้าตาของทางผู้ผลิตและพัฒนาโปรแกรม แต่หากว่าท่านใดที่หาลิงก์ไม่เจอนะครับ ข้างล่างใต้คลิปของเราเมื่อท่านคลิกตรงคำว่า /see more หรือว่าแสดงเพิ่มเติมจะปรากฏลิงก์อยู่ตรงนั้น เดี๋ยวผมจะทำแปะข้างบนไว้ให้เลยจะได้เห็นง่ายนะครับ หรือว่าท่านไปดูที่คอมเมนต์แรกก็ได้ที่ผมทำการปักหมุดไว้ ส่วนตรงนี้จะมีลิงก์ให้เราเลือกคลิกส่วนตรงนั้นได้เช่นเดียวกันนะครับผม เมื่อเราคลิกเข้ามาแล้วนะครับ เราจะได้มาหน้าตาแบบนี้จะเป็นเว็บของผู้ผลิตและพัฒนาโปรแกรมชื่อว่า Bluke Rename Utility นะครับผมจะเป็นชื่อของโปรแกรมเลยนะครับ เรามาเริ่มแรกกันเลยนะครับ ผมต้องขออธิบายก่อนว่า ผมตระหนักดีและเข้าใจดีว่าการใช้งานคอมพิวเตอร์ของแต่ละคนนั้น ทักษะด้านการชำนาญแตกต่างกัน เพราะฉะนั้นต้องขออภัยสำหรับท่านที่เป็นแล้วนะครับผมผมอาจจะเดินเรื่องช้า เพราะว่าเราต้องคำนึงถึงผู้ที่มีทักษะความชำนาญไม่เท่าเราด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับ เราจะเดินไปด้วยกันอย่างช้าๆ เราจะไม่ทิ้งใครไปข้างหลัง แน่นอนว่าเมื่อท่านมาดูคลิปของเราท่านจะต้องทำได้นะครับผมอย่างที่หนึ่งให้เรากดดาวน์โหลด ตรงคำว่าฟรีดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ หน้าจอเลยง่ายดีนะครับ เมื่อเราคลิกคำว่าฟรีดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราก็จะมาสู่หน้าตาแบบนี้ ซึ่งระบบจะบอกว่าปัจจุบันเป็นเวอร์ชัน สามจุดสี่จุดหนึ่งจุดศูนย์ ใน Windows ที่รองรับก็คือ Windows สิบ Windows แปด Windows เจ็ด Windows Server สองพันสิบเก้า สองพันสิบหก สองพันสิบสอง สองพันแปด เพราะฉะนั้น Windows เอ็กซ์ พี นะครับผมไม่รองรับนะครับผม Windows Server เวอร์ชัน สองพันห้า สองพันสาม ไม่รองรับนะครับ ปกติแล้วเราก็ไม่ได้ใช้อยู่แล้วสำหรับเวอร์ชันที่เก่ากว่านี้นะครับผม เราก็กดคลิกคำว่า Install Bluke Rename Utility ได้เลยนะครับ คลิกซ้ายหนึ่งครั้ง ระบบจะทำการดาวน์โหลดไฟล์มาให้เรา หากว่าใครที่ใช้เป็น Google Chrome เหมือนผมนะครับผมเราจะเห็นไฟล์หนึ่งไฟล์โผล่มาด้านล่างส่วนตรงนี้นะครับ ทุกครั้งที่มีการรีวิวเรื่องการดาวน์โหลด หรือว่ามีการสอนเรื่องการติดตั้งโปรแกรม จะมีคนทักเข้ามาถามทาง Facebook เด็กชนหลงทางกล่องข้อความค่อนข้างเยอะว่า อาจารย์ครับ ผมหาไม่เจอว่าไฟล์ที่อาจารย์บอกว่าดาวน์โหลดมานั้นน่ะ ผมดาวน์โหลดแล้วเหมือนกัน แต่ผมหาไม่เจอว่าไฟล์มันถูกจัดเก็บไว้ตรงไหน อาจารย์ทราบไหมครับ ผมก็จะเรียนบอกกับทุกท่านว่าผมไม่ทราบครับ เพราะว่าแต่ละคนนั้นจะมีการตั้งค่าการจัดเก็บไฟล์หลังจากการดาวน์โหลดเสร็จสิ้นแล้วนั้นต่างที่กัน แต่เราจะมาทำวิธีนี้ครับ เราจะมาคลิกซ้ายที่ปุ่มลูกศรชี้ขึ้นหนึ่งครั้ง ระบบจะถามเราว่าเราต้องการทำอะไร หากว่าใครที่เป็นภาษาอังกฤษให้เลือกคำว่า show in folder หากใครที่เป็นภาษาไทยให้เลือกคำว่าแสดงในโฟลเดอร์แบบนี้นะครับ จากนั้นคลิกซ้ายหนึ่งครั้ง ระบบจะพาเราไปสถานที่ที่เราทำการตั้งค่าการจัดเก็บไฟล์หลังจากการดาวน์โหลดไว้นะครับ ตอนนี้เราจะมาเจอไฟล์ค่อนข้างเยอะแยะมากมายเลยนะครับผมก็ไฟล์ที่ไม่เกี่ยวข้องเดี๋ยวผมขอลบไปก่อนจะได้ไม่สับสนนะครับ โอเคสำหรับของเราไฟล์ที่เราจะติดตั้งก็ชื่อว่านี่เห็นไหมครับ ตัวนี้เลย bru setup ก็ดับเบิลคลิกเข้าไปหรือว่าให้ชัวร์ก็คือคลิกขวา เลือกคำว่า run as administrator นะครับ นี่มาแล้ว ส่วนตรงนี้ให้เลือกคำว่า I set up นะครับผม agreement ตัวนี้นะครับ อันแรกเลยนะครับผมอขอให้ I accept the agreement นะครับผมตรงนี้นะครับ อันที่ หนึ่ง แล้วก็กด next จากนั้นส่วนตรงนี้ก็ไม่ต้องตั้งค่าอะไรก็กด next นะครับผมกด next ได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็กด next ต่อไปได้นะครับผมกด install ระบบก็จะทำการติดตั้งไฟล์ให้เราแล้วนะครับ ระบบจะถามว่าเราต้องการที่จะเปิดโปรแกรมตอนนี้เลยหรือเปล่า เราก็กด finish ได้เลยนะครับ ระบบก็จะทำการเปิดขึ้นมาส่วนตรงนี้นะครับผมปิดข้างหลังไปก่อนจะได้ไม่สับสนนะครับ นี่คือหน้าตาโปรแกรม ดังที่ผมเรียนไว้ว่าขอความกรุณาในการดูให้จบ <laughs> เพราะว่าเมื่อท่านดูไม่จบท่านจะค่อนข้างงงว่าโปรแกรมนี้หน้าตาเป็นแบบนี้เราจะต้องตั้งค่าอะไรบ้าง บอกก่อนนะครับว่าเราไม่ได้ใช้ค่าทั้งหมดที่อยู่ในโปรแกรมส่วนตรงนี้นะครับจากนั้นขั้นตอนต่อไปลำดับที่ หนึ่ง ของการใช้โปรแกรมนะครับ ให้ท่านไปยังสถานที่ที่ท่านจัดเก็บไฟล์ที่ท่านต้องการเปลี่ยนชื่อไว้ ของผมเองผมได้ทำการสร้างโฟลเดอร์ชื่อว่า test ขึ้นมาหนึ่งโฟลเดอร์นะครับผมเข้าไปด้านในเลยครับ จะเจอไฟล์ทั้งหมด ห้า ไฟล์ที่เป็นไฟล์รูปภาพ ชื่อไฟล์ของผมก็คือนะครับ img สองศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับ เรียงไปเลย สองศูนย์ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า นี่คือไฟล์ก่อนที่เราจะทำการเปลี่ยนชื่อนะครับ ขั้นตอนต่อไปหากว่าเราต้องการที่จะกำหนดชื่อนะครับ ว่าให้ชื่อไฟล์ส่วนตรงนี้ชื่อว่าอะไรนะครับผม ให้เรามานี่นะครับตรง name ให้เปลี่ยนจาก keep เป็นคำว่า reverse นะครับผมตรงนี้นะครับ ส่วนตรงนี้พิมพ์ข้อความที่ท่านต้องการเปลี่ยนได้เลยนะครับ ของผมต้องการเปลี่ยนเป็นคำว่าชวนกันตลอดที่เป็นชื่อช่องนะครับ อ่าสังเกตไหมครับผมเมื่อเราคีย์ตรงนี้ข้างบนเนี่ยชื่อไฟล์จะเปลี่ยนเหมือนกันไหมครับ เมื่อเราคลิกตัวไหนก็จะเปลี่ยนเหมือนกัน แต่จะเปลี่ยนแค่ไฟล์เดียว เพราะฉะนั้นเมื่อเราคีย์ชื่อเสร็จแล้วนะครับผมให้เรากลับมาคลิกส่วนตรงนี้ที่เป็นชื่อไฟล์ หากต้องการเปลี่ยนแค่ไฟล์เดียวก็เลือกแค่ไฟล์เดียว หากต้องการเปลี่ยนหลายๆไฟล์ ให้เราทำการผมให้งี้ดีกว่า ให้เราทำการคลิกหนึ่งไฟล์แล้วกด Ctrl ที่แป้นกดปุ่ม A ระบบจะทำการคุมมาให้เรา หากว่าใครใช้เป็น Mac นะครับ ให้กด Command แล้วกด A ระบบก็จะเลือกไฟล์ทั้งหมดมาให้เรานะครับ นี่สังเกตไหมครับ เมื่อเราทำการคลุม ระบบจะทำการเปลี่ยนชื่อจากต้นฉบับเนี่ยให้เปลี่ยนเป็นชื่อที่เรากำหนดของผมกำหนดเป็นชื่อช่องก็คือชวนกันตลอด แต่ไฟล์มันซ้ำกันหมดเลย ชื่อเดียวกันระบบไม่ยอมแน่ๆนะครับผม ขั้นตอนต่อมาเราจะต้องทำการใส่ลำดับที่ให้กับไฟล์ของเรา ในการใส่ลำดับที่นะครับผมเราจะมาเลือกคำว่า numbering ส่วนตรงนี้นะครับผมที่เป็นคอลัมน์ฝั่งทางขวามือ ให้เราเลือกตรงคำว่า none หากว่าเราเลือกคำว่า prefix นะครับลำดับที่จะอยู่ข้างหน้าสังเกตนะครับ เป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อยู่ข้างหน้าไฟล์ ดูแลไม่สวยเท่าไหร่เนาะถ้าเป็น suffix นี่อ๋อโอเคอยู่ข้างหลังนะครับ ก็สวยดีเห็นไหมครับ และอันที่สามจะเป็นทั้งหน้าและหลังดูแปลกๆเข้าไปใหญ่นะครับผม เพราะฉะนั้นเอาเลือกเป็นอันข้างหลังดีกว่านะครับ มีการทักเข้ามาถามต่ออีกนะครับผมว่าต้องการที่จะเป็นชื่อรายวิชาขีดลำดับที่ทำได้ไหมทำได้นะครับ หากว่าเราต้องการที่จะใส่ขีดเข้าไปนะครับผมในส่วนของทางนี้ที่เป็น add นะครับ ให้เรามาติ๊กตรงนี้ที่เป็น suffix นะครับผมต้องการใส่เครื่องหมายอะไรล่ะ เครื่องหมายขีด เห็นไหมครับ สังเกตชื่อไฟล์ ก็จะกลายเป็นชวนกันตลอนขีดหนึ่งใส่เสร็จแล้วนะครับ ต้องการใส่วันที่ด้วยได้ไหม ใส่ได้ ใส่วันที่ด้วยก็ได้ บางคนต้องการจะให้ใส่วันที่อยู่ข้างหน้าอ่าอยู่ข้างหน้าก็กดเป็น prefix นะครับ ว่าเราต้องการจะรู้ว่าวันนี้นะของเราตั้งค่าให้นักเรียนมาส่งงานให้เราเนี่ยวันที่เท่าไหร่นะครับ ตรงกลางก็เปลี่ยนจากชื่อช่องให้เป็นรายวิชาไปเสีย เหมือนเช่นว่า สิบสาม ศูนย์ หนึ่ง สอง หนึ่ง ก็เป็นวันที่ สิบสาม เดือน หนึ่ง สองพันสิบเอ็ด นะครับ ชื่อรายวิชาก็จากชวนกันตะลอนก็เปลี่ยนเป็นคอมพิวเตอร์ ทักษะการเขียนโปรแกรมเบื้องต้น ทักษะการพูดอย่างเงี้ยฮะ ขีด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ก็ใส่ไล่ลงไปได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมก็จะลองเปลี่ยนเป็นแบบนี้นะครับอ่า เราจะใช้แค่ฟังก์ชันแค่นี้นะครับผมส่วนอื่นเนี่ยหากว่าใครต้องการที่จะลองเล่นดูก็ย่อมทำได้นะครับ แต่ว่าเราจะใช้แค่นี้ ก็เพียงพอสำหรับการเปลี่ยนไฟล์พร้อมๆกันหลายๆไฟล์แล้วนะครับ หากว่าเราต้องการที่จะ save หรือ remove ทำอย่างไรดีนะครับผมผมแนะนำให้ท่านมาส่วนตรงนี้ก่อน นะครับ ส่วนข้างล่างตรงนี้เขาจะให้เราเลือกว่าเราต้องการที่จะจัดเก็บไฟล์ในการเปลี่ยนแปลงไฟล์ไว้ที่ไหน ให้เราคลิกเป็นรูปโฟลเดอร์สีเหลืองนะครับ จากนั้นก็กำหนดตำแหน่งที่เราต้องการจะไปวาง เดี๋ยวผมจะมาไว้ที่หน้าจอนะครับ ผมก็จะตั้งชื่อโฟลเดอร์ว่า test สอง นะครับ แล้วก็กดโอเคไป เพราะฉะนั้นตอนนี้คอมพิวเตอร์ทราบแล้วว่าเราต้องการเปลี่ยนชื่อจากต้นฉบับเนี่ยชื่อเดิมเปลี่ยนไปเป็นอะไรบ้างนะครับ แล้วก็กำหนดให้ไฟล์ถูกจัดเก็บไว้ตรงไหนบ้างนะครับผม อันนี้สำคัญเห็นเครื่องหมายติ๊กถูกไหมครับ หากว่าเราติ๊กถูกอยู่แบบนี้ คอมพิวเตอร์ของเราจะยังคงเก็บไฟล์ต้นฉบับไว้ให้เรา แล้วก็ส่วนไฟล์ที่ทำการแก้ไขชื่อเนี่ย เขาก็จะทำการ Copy พร้อมกับแก้ไขมาให้ แต่หากว่าเราเอาเครื่องหมายติ๊กถูกออก อันนี้อันตรายละ ระบบเขาจะไม่สำรองไฟล์ต้นฉบับไว้ให้ จะกลายเป็นว่าไฟล์ต้นฉบับของเราจะถูกเปลี่ยนชื่อไปโดยปริยายนะครับ เพื่อป้องกัน การผิดพลาดใดๆก็ตาม เราจะทำการติ๊กถูกไว้ นะครับผมอ่าเสร็จแล้วให้เรากดคำว่า remove นะครับอขออภัยกดคำว่า rename นะครับ ระบบเขาก็จะถามว่าเราต้องการที่จะเปลี่ยนไฟล์ทั้งหมด ห้า ไฟล์เนี่ยมาอยู่ในโฟลเดอร์ที่เรากำหนดถูกต้องหรือเปล่า หากว่าเราถูกต้องเราเช็คแล้วก็กดโอเคได้เลยนะครับ หากว่าทำเสร็จสมบูรณ์แล้ว ระบบจะฟ้องขึ้นมาว่า นี่เราได้ทำการเปลี่ยนชื่อของคุณ ห้า ไฟล์เสร็จแล้วนะ ก็กดโอเคได้เลย นะครับ ต่อไปแล้วก็ไปดูไฟล์ของเราปิดโปรแกรมได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดู test หนึ่งก่อนนะครับ test หนึ่งนี่คือไฟล์ต้นฉบับ สังเกตนะครับ นี่คือเรียงจากไฟล์ต้นฉบับนะครับผมอันนี้ ศูนย์สอง นะครับ ศูนย์สาม ศูนย์สี่ และ ศูนย์ห้า นะครับผมเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าไฟล์ทั้ง ห้า ไฟล์นี้เมื่อเรียงแบบนี้แล้วเนี่ยไฟล์ที่เราทำการเปลี่ยนชื่อไปเนี่ยจะเรียงตามนี้หรือเปล่านะครับ ไฟล์ที่เราเปลี่ยนชื่อเสร็จแล้วอยู่ใน test สอง ไหมครับ ก็จะเป็นชวนกันตะลอน เนี่ยวันที่ เดือนปีชวนกันตะลอนหนึ่งเห็นไหมครับ ก็จะเรียงตามไฟล์นี้เห็นไหมครับผมนี่คือไฟล์ที่หนึ่ง นี่คือไฟล์ที่สอง นี่คือไฟล์ที่สาม นี่คือไฟล์ที่สี่ และนี่คือไฟล์ที่ห้า เพราะฉะนั้นในการเปลี่ยนชื่อส่วนตรงนี้ต้นฉบับยังคงอยู่ ชื่อไฟล์ที่เราเปลี่ยนชื่อมาใหม่นะครับ จะถูกคัดลอกมาอีกอีกหนึ่งฉบับขึ้นมาให้เรา พร้อมกับเรียงตามที่เรากำหนดค่าตามต้นฉบับไว้ทุกประการนะครับผมสำหรับวิธีนี้สามารถใช้ร่วมกับ ไฟล์ทุกชนิดได้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นไฟล์รูปภาพ ไฟล์เอกสาร ไฟล์เพลง ไฟล์หนัง แม้แต่ไฟล์ มิดี้ ของ mp3 นะครับผมที่มีเป็นแสนๆไฟล์ เราก็สามารถที่จะใช้ในการเปลี่ยนไฟล์ทั้งหมดรวมๆกันแบบนี้ได้นะครับผมนี่คือเป็นเทคนิคดีๆที่เรายินดีนำมามอบให้กับทุกท่านนะครับผมสำหรับของเราเองนั้น Wander Together ของเราชวนกันตลอดนะครับผมเราไม่ได้เป็นช่องสำหรับผูกขาดในการรีวิวแบบใดแบบหนึ่งนะครับผมหากว่าท่านใดอยากจะทราบความรู้เทคนิคดีๆแบบไหนเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์นะครับผมยินดีที่จะนำมารีวิวนะครับผมให้กับทุกท่านได้รับทราบเพราะผมเชื่อกันดีว่าเราสามารถเรียนรู้ได้ตลอดนะครับผมเราไม่จำเป็นต้องทำตัวเป็นน้ำเต็มแก้วนะครับผมทุกครั้งที่มีการเรียนรู้นั่นคือประสบการณ์ใหม่ๆที่เราจะได้เก็บเกี่ยวและนำไปใช้ต่อยอดได้ นะครับผมอย่าลืมนะครับผมของเราเองขอเพียงกำลังใจด้วยการกดติดตามแทนทุกคำขอบคุณสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านในการรับชมครับ สวัสดีครับ